ถ้าเราเดินเข้ามาในอารามที่ร่มรื่นแห่งนี้นะคะเราจะเห็นว่าก้อนหินที่อยู่บนภูเขาจะถูกแกะเป็นพระพุทธรูปบ้างเป็นเทพบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพระโพธิสัตว์บ้างค่ะ ด้วยความตั้งใจว่าจะเปลี่ยนหินให้ออกมาเป็นเครื่องสักการะที่ทำให้ผู้คนที่เดินทางเข้ามาในอารามแห่งนี้ได้บูชาและให้ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชาก็คือใช้การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของคนที่บูชานั้นเพื่อที่จะได้เข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะความงดงามที่เราเห็นอยู่นี้เป็นความงดงามที่เกิดขึ้นจากจิตใจของผู้ที่เข้ามากราบไหว้นะคะ ถ้าเรากราบสิ่งหนึ่งสิ่งใดและทำให้สิ่งนั้นศักดิ์สิทธิ์โดยการใช้คำสอนของสิ่งนั้นกลับมาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราให้งดงามสงบเย็นและเป็นประโยชน์ได้ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่จิตของคนกราบค่ะ ถ้าความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่จิตของคนกราบ ความศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตไม่ขุ่นมัวก็จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงขึ้นจึงขออนุโมทนาต่อการเดินทางถักโลกด้วยธรรมที่ทำให้จิตใจของคนเดินทางงดงามก้าวย่างอย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์ร่วมกันนะคะธรรมสวัสดีค่ะ
ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน